ตอนนี้นะโค้ชบีมาอยู่ร้านแนวเสื้อ street แบบนี้นะครับ ดูดูสวยไหมสวยไหมเอาเข้ามาดูนี่มีทั้งเสื้อไหมพรมเป็นเซตเป็นท่อนหมดมีหมดเลย มีประดับมุกนะครับนี่หรือว่าจะเป็นกางเกงอย่างนี้ นี่อย่างนี้อ่าหรือว่าจะเป็นปักเหลื่อมอย่างนี้ สวยมากร้านนี้นะ บอกเลยแล้วก็แต่งชิคๆแนวชิคๆสวยๆจริงเลย ถ้าเกิดใครอยากหาร้านนี้นะโค้ชบีพามาได้นะอ่ะดูร้านติดกันแนวคล้ายๆกันเลย คุณตามมาดู นี่เขาเรียกว่าดงแฟชั่นเลยนะ ขายส่งนะครับเกรดขึ้นห้างนะ ดงแฟชั่นเกรดขึ้นห้างเลยนะครับ นี่คุณดูคุณดูใครชอบเสื้อผ้าแนวนี้นะครับ บอกมาได้เลยเดี๋ยวโค้ชบีพามาเองนะโค้ชบีนะครับจะพามาอีกรอบหนึ่งนะครับในวันที่
ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้
ถ้าเกิดใครขายเสื้อผ้าแนวแฟชั่นแบบอย่างนี้นะ อย่างที่คุณเห็นนะทักเข้ามาหาโค้ชบีโค้ชบีมีทัวร์แบบนั้นพามาร้านส่งแล้วก็พามาโรงงานส่งตรงกับคุณเลยครับ
ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับ จิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับ แล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับ
ก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม
โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์